กดอยู่ โอเคค่ะ
はい、ということでじゃあ OK じゃあ OK ね、にでにのサイズไม่เหมือนใช่ไหม
อ๋อค่ะ อันนี้ใหญ่แล้วก็เล็กใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่นี่เล็กใช่ใช่ใช่แต่ครั้งแรก
และวิธีจับอย่างนี้เหรอคะ
จริงๆว่าอะไรก็ได้นะแต่แต่อันนี้ก็
อะไรก็ได้อ๋อ โอเค
โอ้ เห็นไหม
วิธีเล่นนะ
ใช่อันนี้อะไรนะที่นี่
เดี๋ยวพัชรีจะไป
โกโก้
อ่าค่ะ
ไม่ไม่ต้องขยับใกล้
ไม่ต้องย่อตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ ยุบ โกโก้เวลาอะไรนะใกล้ๆอ่ะ
เกือบแล้ว
นี่
เข่า
คุชชั่นมากขึ้นใช่ใช่ใช่
ย่อลงอ๋อย่อเข่าลงใช่ไหมคะ แต่เขาให้ให้ อยู่ด้านนี้
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยได้
น่าจะนาน
เฮ้ย
เก่งมาก
แล้วก็ต่อไปนี่เล็ก
อันเล็ก อ๋อ โอเค
โอ้ยาก
ยากใช่ไหมคะ เล็กกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้
ว้าว ไม่ได้แล้วนะ
อันนี้ original นะคะ
ใช่ อ๋อ さっきまでできてたんですけどね。ไม่ได้だ
ไม่ได้เหรอคะ
トントンนะうんトントンนะตอนนี้นะดิ
อ๋อ
ใช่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  ไม่ได้ ちょっとできないんでカットします。カット
คัดก่อน
ประมาณอ๋อได้แล้ว
เอ้าไม่ได้ล่ะ
เนาะ ยาก
ยาก
โอเคไม่เป็นไร
อ๋อต้องย่อด้วย
トントンนะトントン
Kendama
ใช่เอต่อไปอีนี่
อ๋อค่ะ
ยาก
พัชรี step ที่หนึ่งยังไม่ได้เลย
ใช่ ได้อ๋อ
โอ๊ย
ถูกแล้ว ได้
โอ้ย
โอ้สุดยอด ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรก ฟลุก
でสุดท้ายว่าแต่อันนี้นะยังไม่ได้นะโต๊ะ
อ๋อ ทั้งหมดมีอันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วก็สุดท้ายอันนี้เก่งที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สี่สี่ใช่ใช่สี่สเต็ปใช่
อ๋อโอเค
แต่เนี่ยอันนี้เนี่ยยากนะ
เกือบได้แล้ว
ไม่ไปตรงตรง
ต้องย่อเข่าด้วย
ใช่เวลาเด็กๆเล่นอันนี้เมื่อก่อนเนี่ยมี อะไรอะ PlayStation อะไรแต่เทเลวิเกมมีน้อย
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมมีน้อยแล้วก็เล่นอันนี้
ก็เลยมีของเล่น
ใช่
ของไทยมีโยโย่ลูกดิ่งนะคะ
โยโย่
ใช่ ฟุกจริงๆนะเมื่อกี้ เอาโอเค
โอ้ได้ <laughs> แคนนะ
ได้แล้ว
はい
โอเค
โอเคเนาะสนุกนะ
ค่ะ สนุกนะคะพัชรีอยากแนะนำให้พนักงานเดี๋ยวเราดูกันนะคะ คิดว่าพนักงานรีแลกซ์แล้วก็สนุกสนุกแน่ๆเลยนะคะ
อืม
ค่ะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ตอนซ้อมได้
อืม
พอทำจริงๆ